เอฟเฟกต์ตัวละ ห้าพันเก้าร้อย อยากได้ซาวด์แบบ Hangman เลยส่งมาให้พี่เก๋ปรับดู จะทำได้ไหม เราไปลองพร้อมกันเลยครับ โอ้โหสำหรับโจทย์ในวันนี้ก็ถือว่าท้าทายกันอย่างมากเลยนะครับ ว่าผมจะปั้นเอฟเฟกต์ราคาขนาดนี้ ให้ได้ซาวด์ใกล้กับอุปกรณ์ราคาเป็นแสนแบบในห้องอัดในปี สองพันเจ็ด ได้แค่ไหน ก็ใช้เวลาปล้ำอยู่ สองสาม วันเลยนะครับ เอาละครับ เสียงจะเป็นยังไง และมีเพลงอะไรที่ผมแต่งเอาไว้บ้าง เพื่อนๆน่าจะอยากรู้กันแล้วใช่ไหมล่ะครับ งั้นเราไปลองฟังพร้อมกันเลยดีกว่า
เก็บไว้ เก็บเธอไว้ใน รักเธอหัวถึงบ่ ใจ แล้วมันก็กลายเรื่องเดิมหนึ่งคนใส่ใจ อีกคนก็ไม่เห็นค่า ใจ จริงหรือหลอกทำไมไม่บอกกันที่รักที่หยอกที่เคยให้ต่อกัน จริงหรือหลอกทำไมไม่บอกกันที่รักที่หยอกที่เคยให้ต่อกัน
เป็นไงกันบ้างครับสำหรับเอฟเฟกต์ราคาตัวละ ห้าพันเก้าร้อย ที่ส่งมาให้ผมลองปรับดูเป็นยังไงครับเสียงพอได้ไหมฟังแล้วโอเคหรือเปล่าสำหรับคนที่เพิ่งหัดเล่นใหม่หรือว่าคนที่เพิ่งเริ่มต้นเล่น Multi Effect ราคาย่อมเยาวนะครับลองฝึกใช้ดูลองหัดใช้ดูลองเรียนรู้ระบบไปเรื่อยๆแล้ววันข้างหน้าจะได้สามารถที่จะซื้อตัวที่แพงขึ้นหรือแบรนด์ที่เป็นมืออาชีพมากขึ้นนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จบแค่นี้แล้วคลิปต่อไปจะมีใครส่งเอฟเฟกต์ตัวไหนมาให้ผมลองอีกหรือเปล่ารอติดตามกันเลยนะครับ